สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิบ
สิบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ
เด็กหญิงจีจ้าค่ะ
เด็กหญิงศิรินาถ
เด็กหญิงสิรินาถค่ะ
อืมชื่อ นามสกุลอะไรคะ หนึ่งหนึ่งอะไรคะ
หนึ่งโล
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
ลำค่ะ
เชิญชมได้เลยค่ะ ลำลูก ทำท่านั่งด้วยนะ
ว่า ปวดขา
ไหนมาม่าทำท่าไหนมั่งลำอ่ะมาม่าทำท่าไหน ท่านั่งใหม่ค่ะท่านั่ง
ได้